สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับวันนี้ ผมตั้งหัวข้อจั่วหัวไว้เท่ๆได้นาฬิกาใหม่โดยไม่ต้องซื้อ เพื่อนๆฟังแล้วก็บอกบ้าเปล่าได้นาฬิกาใหม่ไม่ต้องซื้อแปลว่าอะไรผมมีนาฬิกาเรือนนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่เป็น ตอนนี้ก็เป็น stainless steel ล้วน ทั้งตัวทั้งสายให้ดูนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เดินเข้ามาที่โอเมก้านะฮะแล้วผมก็เปลี่ยนสายนะฮะ จากสายเหล็กมาเป็นสายหนังนะฮะ เพียงแค่นี้เนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออารมณ์เปลี่ยนไปเลยนะฮะตอนมันดูเป็นสายเหล็กเนี่ยเขาก็ดูแข็งๆแต่พอว่าใส่เป็นสายหนังแล้วเนี่ยเขาก็ดู สปอร์ตขึ้นนะฮะดู นุ่มนวลขึ้นนะฮะ เดี๋ยวจะ ถ่ายเปรียบเทียบให้ดูนะฮะว่าอารมณ์มันต่างกันยังไงบ้างนะฮะ ซึ่งผมก็บอกว่า นาฬิกาที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยสมมติเพื่อนๆบางคนอาจจะมีนาฬิกาจำนวนมากบางเพื่อนบางคนอาจจะมีนาฬิกา ไม่มากไม่ว่าจะมีมากหรือมีไม่มากเนี่ย เวลาเราสวมใส่นาฬิกาเนี่ยเรามีความรู้สึกไหมว่านาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกกับเรายังไงเรามีความรู้สึกกับเขายังไง ถ้าเราใส่แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันแข็งไป หรือว่าเราใส่ไปแล้วเราเริ่มรู้สึก เราเริ่มเบื่อแล้ว ทำไงดี ลองเปลี่ยนสายดูครับเปลี่ยนสายปุ๊บอารมณ์เปลี่ยนเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นสายหนังแบบอย่างตัวนี้เป็นสายหนังสปอร์ตเขาก็ดูสปอร์ตขึ้น นะฮะ ถ้าเป็นสายหนังแบบดูเดรส เขาก็อาจจะดูเดรสขึ้น ใส่เป็นสายยาง ไปออกกำลังกายไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย ใส่เป็นสายผ้าซึ่งบางคนชอบนะฮะ ผ้าไนลอนใส่แล้วก็จะมีอีกความรู้สึกหนึ่งผมไม่รู้จะเรียกว่าสปอร์ตหรือไม่สปอร์ตดีเพราะว่าตัวผมเองสายผ้าไนลอนนี่คือผมไม่เอาเลย ผมไม่ชอบนะฮะแต่ ผมฟันธงกับเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆมีนาฬิกาอยู่ในมือแล้วรู้สึกว่าใส่จนเบื่อแล้วอะทำยังไงดี ถ้ายังไม่มีตังค์ไปซื้อนาฬิกาใหม่หรือยังไม่อยากจะซื้อนาฬิกาใหม่ทางใดทางหนึ่ง ลองใช้เงินก้อนเล็ก ไปซื้อสายสักเส้นหนึ่ง แล้วใส่ดู ผมว่าเปลี่ยนอารมณ์เลยนะฮะอย่างเส้นนี้เนี่ยตอนแรกผมต้องการจะเป็นดำล้วนนะแต่ที่ร้านก็มีแต่ดำแดง นะมันจะมีสีแดงนิดหน่อยเห็นไหมฮะ ผมมองแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะก็ใส่ดำแดงนี่แหละนะใส่ขึ้นมาก็ ผมว่าโอเคเลยนะฮะ คนอื่นจะชอบไม่ชอบไม่รู้ผมชอบแปลว่าใช้ได้ละ ถ้าเพื่อนๆมีนาฬิกาอยู่ในเก๊ะอยู่ในตู้ ไม่ได้ใส่หรือใส่แล้วรู้สึกว่าใส่นานใส่บ่อยเริ่มเบื่อละอยากจะเปลี่ยนนาฬิกาแต่ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีงบยังไม่อยากซื้อ ลองใช้เงินก้อนเล็กไปซื้อสายมาเส้นหนึ่งมาเปลี่ยนพอเรามันเปลี่ยนปุ๊บมันก็เหมือนได้นาฬิกาใหม่มาหนึ่งเรือนถูกไหมฮะงั้นเพื่อนๆว่าไง คิดเหมือนผมหรือเปล่า
Speedmaster Chronoscope ตัวพิเศษคือ โอลิมปิกปารีส 2024 เดิมมันเป็นสายเหล็ก นะตอนนี้ผมเอาสายหนังมาเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะฮะผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างสายเหล็กกับสายหนัง นั้นตอนนี้ที่ดูเนี่ย ผมใส่สายหนังแล้วนะฮะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนาฬิกามันกลายเป็นอีกบุคลิกหนึ่งไปเลยนะฮะ เราเสียเงินหลักพันนะฮะ10,000มีทอนแล้วเราจะได้ สายหนังมาใส่เปลี่ยนอารมณ์เหมือนก็ได้นาฬิกาใหม่มาหนึ่งเรือนเพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับ
ชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าฝากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้อินโอเมก้าหน่อยนึงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ตอนหน้าจะเป็นไลค์ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับตอนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ